ภาวะสมองเสื่อมกับโรคอัลไซเมอร์
ครับผม
อืม
มันเหมือนหรือว่ามันต่างกันยังไงคะ
ก็ที่ที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าภาวะสมองเสื่อมเนี่ยมันเป็นกลุ่มอาการไม่ใช่ชื่อไม่ไม่ใช่ชื่อโรค
ครับ
นะครับแต่ว่าอัลไซเมอร์เนี่ยมันเป็นโรคโรคหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมนะครับ
อืม แล้วทำไมมันทำให้เราถึงเข้าใจว่ามันคือเรื่องเดียวกัน หลายคนก็เข้าใจแบบนั้นอืม
อ่า <laughs> ใช่เพราะว่าภาวะสมองเสื่อมที่เกิดจากอัลไซเมอร์เนี่ยในผู้สูงอายุมันเจอเยอะที่สุดนะครับประมาณในผู้ผู้สูงอายุที่อายุ
อ๋อ
หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยที่มีภาวะสมองเสื่อมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยเป็นเป็นจากสาเหตุอื่นๆ
อ๋อ แล้วมันมีถ้าเกิด
อืม
ถ้าเกิดแค่อัลไซเมอร์เป็นเพียงโรคหนึ่งที่ทำไปสู่ภาวะสมองเสื่อม แปลว่ามันก็ต้องมีโรคอื่น
ครับผม
ๆ ที่นำไปสู่ภาวะสมองเสื่อม
อ่าถูกต้องครับอันนี้
คุณหมอแยกแยะให้ฟัง
อันนี้เอ่อผมคิดว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยควรควรจะทราบนะครับก็คือไอ้ภาวะสมองเสื่อมเนี่ยมันจะมีโรคกลุ่มมันมันจะแบ่งเป็นเป็นสองกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มที่ในปัจจุบันยังรักษาไม่ได้แต่ในอนาคต
ครับ ครับ ครับ
<laughs> อาจจะยังจะอาจจะรักษาได้นะครับก็คือเ
อืม
ค่ะ
ป็นโรคกลุ่มเซลล์ประสาทสมองเสื่อม
ครับ
นะครับจะมีอย่างเช่นกลุ่มที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นอัลไซเมอร์นะครับอื่นๆก็จะเป็นโรคกลุ่มโรคพาร์กินสันที่มีภาวะสมองเสื่อมร่วมด้วยนะครับมีโรค
อา อ๋อ
อื่นๆที่อาจจะไม่ไม่คุ้นหูนะครับ Dementia with Lewy body
โอ
อืม
นะครับมีโรคสมองเสื่อมที่มันเสื่อมเฉพาะส่วนหน้านะครับแล้วก็มีอีกหลายๆโรคครับที่ที่มันเกิดจากเซลล์ประสาทสมองเสื่อมซึ่งในปัจจุบันนี้เรายังไม่ไม่ทราบสาเหตุแต่ว่าเรารู้รู้แค่ว่ามันมีเซลล์ประสาทสมองที่มันเสื่อมเร็วกว่าคนสูงอายุ
้
อื
ทั่วๆไป
ม
อ๋อถ้าเกิดอยู่ในโรคที่คุณหมอกล่าวเมื่อสักครู่
นะครับ ใช่ซึ่งโรคในกลุ่มนี้เนี่ยก็ในผู้สูงอายุก็จะมีรวมรวมทั้งอัลไซเมอร์ด้วยก็จะมีประมาณสองในสาม
ครับ
ค่ะ
อื
นะครับแต่ที่ที่เหลือเนี่ยที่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 ต้องต้องมองหาเลยก็คือว่าภาวะสมองเสื่อมที่เกิดจากโรคที่เราสามารถรักษาได้
ม ครับ
อืม
นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้าเราเจอสาเหตุปุ๊บเราไปรักษาสาเหตุ
อืม
อย่างน้อยคนไข้เนี่ยอาการจะไม่เป็นมากขึ้นนะครับหรือหรือในในบางรายที่มันเป็นมีภาวะสมองเสื่อมจากสาเหตุบางอย่างพอรักษาไปปุ๊บมันก็กลับมาเป็นปกติได้เลยครับ
อืม อืม
อืม
งั้นงั้นงั้นบอกแบบนี้ได้ไหมคะผิดถูกคุณหมอบอกอีกทีนะคะว่าไอ้ภาวะสมองเสื่อมที่ว่านี้ค่ะมันจะต้องมีโรคอื่นๆที่คุณหมอกล่าวถึงเนี่ยเป็นตัวนำมาก่อนแล้วค่อยมามีภาวะสมองเสื่อม
ได้ครับได้ อ๋อไม่ไม่ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นคือบางคน
ไม่จำเป็นอยู่ดีๆเป็นภาวะสมองเสื่อมเลยก็ได้
บางคน บางคนมีโรคโรคเดียวได้ครับแต่ว่าเราเจอว่าเอ่อใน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 กลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยส่วนส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เป็นโรคเดียวส่วนหนึ่งก็จะมีภาวะอื่นๆร่วมด้วยอย่างอย่างเช่น
อืม
อืม
โรคอัลไซเมอร์อาจมักมักจะเจอร่วมกับโรคหลอดเลือดสมอง
ครับ
ค่ะ